เรียกว่าเป็นสโมสรที่แข็งแกร่งที่สุดในลีกญี่ปุ่นเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับ NEC Red Rocket สโมสรที่เพียวอัจฉราพรคงยศไปร่วมเล่นด้วยนะครับผม ซึ่งทุกคนก็ทราบกันเป็นอย่างดีนะครับว่าสโมสร NEC Red Rocket เนี่ยมี2ซูเปอร์สตาร์ตัวตีหัวเสาในเอเชียนะครับร่วมทีมกันไม่ว่าจะเป็นโคกะนิชิดะนะครับหมายเลข2ก็เป็นตัวตีหัวเสาโค้ง1ของญี่ปุ่นเลยนะย้ำว่าโค้ง1ของญี่ปุ่นนะครับลงเล่นด้วยและกระนั้นก็มีเพียวอัจฉราพรคงยศตัวตีหัวเสาตัวจริงเสียงจริงของทีมชาติไทยก็ลงเล่นเป็นตัวจริงอีกเช่นเดียวกันเพียวกับโคกะไขว้กันนะครับผมยังไม่รวมถึงบอลสั้นของสโมสร NEC ด้วยที่เป็นนักกีฬาทีมชาติของญี่ปุ่นเช่นเดียวกันลิเบโร่ของ NEC Red Rocket นะครับก็ได้รับรางวัลลิเบโร่ดีเด่นชิงแชมป์เอเชียด้วยโอ้โห NEC แน่นมากนะครับแต่ต้องมีเงื่อนไขว่า NEC นั้นจะต้องมีทั้งโคกะและก็เพียวลงสนามถึงจะแกร่งอย่างแท้จริงแกร่งมากทุกคนเอ้ยล่าสุดก็ชนะอีกแล้วครับตอกย้ำที่ว่าหัวเสาไขว้กันที่ดีที่สุดของลีกมาทุก skill JT Marvelous ต้องคิดหนักเลยครับผม เฮ้ๆคลิปนี้ก็อวย NEC Red Rocket นะครับแล้วก็อวยเพียวด้วยยินดีด้วยครับได้อยู่ทีมที่แบบปังๆมากกลับมาต้องพัฒนาทีมชาติไทยอย่างแน่นอนครับเพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยเกมรับแน่นระบบการเล่นก็คล้ายๆทีมชาติไทยนะครับโอเคนะทุกคนนำมาเล่ากันแค่นี้แหละ NEC Red Rocket เพียวโคกะติดตามคลิปหน้าด้วยครับ